ก็ยแล้วก็มแบบอยากตสตดี้้งอสว่เาพี่เาวาไมแรว่าสเไม่เข้าใจหรอลูกเดี๋ยวเข้าใจค่ะแต่วันทีจำไม่ได้ก็เลยกลับไปดูใหม่ก็อยากดูว่าพี่แบนเป็นยังไงบ้างตากันจะตอไปเย่ได้อ

ค่ะแต่ว่าทางที่พี่ทีมงานเราก็คุยกับพี่เม์แล้วก็พี่เมย์ก็บอกว่าพยายามอยากให้ชิวชิวที่ถือว่ายิ่งยิ่งกดดันเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นไม่ได้คะก็พยายามแบบก็ตั้งใจทำเว์กช็อปแล้วเดีตอนถึงกองถ่ายจริงๆเนี่ยก็อนกับโ i r ิ t i p r e s s i ก n จประเอกเราเป็นยังไงก็วันนี้ค่ะวันนี้เมื่อเช้าวันนี้วันนี้ก็เป็นอะไรี้เหรอโอ้โหใจร้อนไหมร้อนไห ก็ตั้แต่เกตามานเ็กมานามาแล้วคก็ไไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้าเล่นกับ่อุกตาบนเาเนี่ยผรกเก่ยงก็คือแบบมไม่ได้เลยต้องจึ้งแต่มินนี่รู้ใช่ไหมว่า ผิดศีลศัพท์พระเอกเราอ่ะถ้าร่งอะแล้วเขาจะเจออะไรเราจะต้องเจออะไรได้ยินมันดิด้นมาแบบเรามีมีอะไรคือแก้เราก็พร้อมแก้กลับแต่ของขึ้นชื่อเขาคือนี่เหมือนนารุ่าูปลยถ่ายรูปอ้าวเราตก็ถ่ายกลับเมาไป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 ค่ะแล้เราก็เราก็ต้องปรับตัวให้เขาแบบแต่งว่าพร้อมรับพร้อมรับมือแต่คิดว่าน่าจะสนุกค่ะตอนนั้นก็สนุก แต่ในนี้เรต้องจีบเขาทุกวันเลยนะตั้ง50ครั้งใช่ก็ไม่เคยจีบผู้ชายวันน้เงาตรงนี้แหละอนนีก็รอดูกันว่าคือจี่ขาได้ไงก็ต้องทำกันบ้างไงวาการจีบผู้ชายก็ตอนนี้เออเดี๋ยววันนี้จะมีวินรแล้วกยวันก็ะมดูแล้กันนดชีวิตไม่เคยเลยค้มไม่จีใครค่ะ ยเลแต่เราก็เราก็ต้องขยายาแล้วอะไรหาหาไม้ตายหาอะไรเพื่อที่จะแบบว่าให้พี่เขาสบใจแล้วตอีนี้ปกติชันมุกอะไรอย่างเงี้ยมุกแบบจีบย้อนอรเง้ยไม่คอยโกมุกจีเราก็อุแบบไม่ดู้อะไรหรอไม่จีบเหรอตลก พี่ว่ามินี่เป็นคนตลกแล้วว่าอ๋อสมเแตุเราเป็นคนตลกตลกสุดเลยตลกสุดเลย

เราว่าเนว่า้วลูีลูีอาะว่าใครเือกแล้วีสราเราก็มีทั้งใสยฮาฮาตหลังๆเราก็ต้องให้เขารู้เราจริงเออก็เป็นคนจริงจังสำหรับยนี้คะคือพอดีได้เวิร์ช็อป เดียวก่อนกับเอ่อบิวใช่ไคะก็หลายรอบแล้วพูดวิวก็คือกว่าอย่าติดออฟแอสแต่ออฟแอสแปลว่าอะไรก็คือเหมือนว่าที่หนูจะชอบติดพูดเร็วๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าต้องพูดให้ชัดค่ะก็ต้องก็ต้องพูดตรงก่อนถ้าเรื่องดีต้องให้ดูโตขึ้นเราก็ไม่ได้เด็กแล้วนะ่ทำตัวออแอสไม่ได้แต่ว่าตัวจริงก็ยังออฟแอสอยู่ตอนก่อน khi làm phim action, chúng ta không được lấy ảnh. Ừ. Đừng sợ, cứ chụp. Ừ. Ui, đúng không? Đúng không? rất phấn khích khi biết mình được làm việc với anh. Mọi người rất phấn khích. Mọi người đều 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 rất phấn khích. Mọi người คือต่กันอกดว่าจตัดสิใจเรื่อยก่อนน้านี้มันมีคนติดต่อหรื่าเม่ไรอ๋อมีนะแต่ว่ามีก็มีเรื่อยๆค่ะแต่ว่าด้วยคิวไม่ไดบ้างกำลังนันไม่ได้บ้างแล้รู้สึกว่าอันนี้ค่อนข้างเดสินีมากที่แบบตัวจะสเดือนที่จะต้องแบบไม่ไไทยต้องบินไปบินกลับหรือบางช่วงจะเตียตัวอะู้จัดการหนูเตรียเตรียมกรเป๋ายาห้ป่วยเออห้ามปวย เวลาที่หมุนินเยอะๆก็ค่อนข้างไม่สบายง่ายหนึ่งฝักก็จะต้องดูแลตัวเองแล้วกังวลยังไ้ระหว่างปีนงานกระชันชิดเป็นยังงต้องกังวลนะคะรู้สึกว่าเออพอเวลากระชันชิดเราอาจจะก็ไม่อยากพูดตามมันไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นตัวผัวก็ง่ายนิดหน่ใช่แหมวราก็คิดว่าต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดเวลาจะได้สบายสบาย่ายเพื่อที่วงว่ายังไงก็เดี๋ยวความจริง อาทิตย์นี้ผมอยู่ที่เมืองไทยประมาณ5วันแล้วก็เดี๋ยวกลับไปก็ไปเดี๋ยวมีทัวร์ที่ญี่ปุ่นที่ใครมาดูไม,ไม่ได้ดูได้ไหมคะเดี๋ยวมีเที่ยวที่ญี่ปุ่นทัวร์วเสร็จแล้วก็วจะกลับมาถ่ายบนบอลไ,ไม่เลยค่ะพักบ,บ,บนเครื่องจิบในะเราสู้เพื่อใจเราสู้เพื่อเพื่อ่องอแต่ว่างานรวมก็ไม <c oughs> ่ท่านก็ท่านทิ้งไม่ทิ้งเราก็เราเราอยากเป็น ล้ก็มพือะไรออกมายีหเลยอ่เพนค่ก็ดี๋ยวเอ่ลว่านีคนออกีแลได้แล้วก็ไปโปรโมทที่ญีุ่นแล้ก็ไปโปโมทงานี่ญกจะบอยู่ในช่วงทาลายกหนังเลยใช่ค่ะก็ค่ะ่้นื่อนีทุกคนที่ ที่ดูนะคะก็งไงก็ขอฝากภาพยนตร์เรืร่อง50 r i First Date นะคะฉบับเด็ดใหม่สามารถดูได้อีกหน้านี้นะคะออก็าอติดตามชมรับรองว่าสนุก,ส,กสดใหม่ฮาโรแมนติกออมีหลายหลายมุมครบทุกรสแน่นอนนะคะต่อไป <laughs> มาต้งใหดูให้ทราบค่ะวดีโอวิดีโจะตีบให้ดูเดี๋ยวนีจะตีบให้ดูเอเอ,อีบ